ฝรั่งผู้ปราบนักมวยไทยมาแล้วหลายคนจนย่ามใจครับ ต้องการที่จะเทียบชั้นกับยอดมวย2พศครับ เจ้าของนี้มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันครับนี่ครับ เป็นการเจอกันระหว่างเขาสองคนนี้ครับ นี่คือทางด้านของมวย2พศครับ อนุวัฒน์แก้วสัมฤทธิ์ นะครับ นี่คือนักชกจากแดนใต้ครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ เจอกับทางด้านของนี่ครับ Liam Harrison นะครับ ในวันที่นะครับผม 26 นะครับ เดือนมิถุนายนครับ ปี 2552 ครับ รายการ Champion of Champion 2 ที่มอนเทโกเบย์จาเมกาครับ เอาละครับ นี่ครับ กางเกงสี คาดแดงนะคาดแดงดำนะครับทางด้านของอนุวัฒน์แก้วสัมฤทธิ์ครับ กางเกงสีขาวครับทางด้านของ Liam Harrison ครับ เปิดตัวมาเลยครับทางด้านของอนุวัฒน์แก้วสัมฤทธิ์ครับดีกรีของท่านไม่ธรรมดาครับนี่คือเจ้าของแชมป์13 เส้นครับ หนึ่งในนั้นก็คือเรียกได้ว่าเป็นแชมป์ราชดำเนินครับถึง 5 สมัยใน 5 รุ่นน้ำหนักครับ เป็นแชมป์ของสภามวยไทยโลกครับ เป็นแชมป์ของลุมพินีด้วยครับ เป็นแชมป์ของศึกวันทรงชัยครับ เป็นแชมป์ของ World Professional Muay Thai Federation หรือสหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกครับ เป็นแชมป์ของสภามวยโลกในมวยไทยครับ แล้วก็แชมป์อ้อมน้อยครับ และได้รับรางวัลยอดมวยจากนักพยนต์แห่งปีนะครับ จากสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬานะครับ2สมัยซ้อนครับ เอาละครับเจอทางท่านของนี่ครับนักชกจาก United Kingdom หรือสหราชอาณาจักรครับ Liam Harrison Liam Harrison ผู้นี้นี่เรียกว่าไม่ธรรมดาครับปราบนักมวยไทยมาแล้วหลายคนครับ แล้วก็ได้แชมป์ต่างๆ มากมายไม่แพ้กันครับ Liam Harrison ครับนักชกจาก United Kingdom หรือสหราชอาณาจักรนะครับ เป็นแชมป์คอมแบทลีกครับ เป็นแชมป์มวยไทยของสภามวยไทยโลกถึง 2 สมัยครับ เป็นแชมป์ของสภามวยโลกด้วยนะครับ แล้วก็เป็นแชมป์ของเรียกว่าสหพันธ์มวยไทยอาชีพโลกครับ แหมแล้วก็เป็นแชมป์ป่าตองครับ เป็นแชมป์สิทธินรงค์ International Muay Thai Association ครับ เป็นแชมป์ World Association of Kickboxing Organization ด้วยครับ โอ้เรียกว่าเยอะแยะเหมือนกันครับ ดีกรีไม่ธรรมดาครับ เอาละครับ มาเจอกันครับจังหวะนี้ครับ มาดูมวยกันดีกว่าครับ แขบเดินเข้าหาครับ ค้ำไว้ก่อนครับท่านของอนุวัฒน์ครับ นวมสีแดงครับ1-2ครับอนุวัฒน์ เหลี่ยมนี่ต้องถอยออกมาก่อนครับเรียกว่ายกที่1ครับอย่าเหลาๆครับไม่มีใครเหลาๆครับไม่เหลาๆคือไม่ประมาทครับ เพราะอย่าเหลาๆเดี๋ยวล้มยาวทั้งยืนครับ จังหวะนี้เดินชิดเข้าหาครับทางด้านของอนุวัฒน์แก้วสัมฤทธิ์แข้งขวาเตะเจาะขาไปก่อนครับอนุวัฒน์ เหลี่ยมขยับเดินเข้าหาแข้งซ้ายสูงครับแล้วอนุวัฒน์นี่ครับเจอหักพลิกเมียครับพลิกเมียแม่ พลิกเมียครับพลิกเมียภาษาใต้ครับพลิกเมียแปลว่าพลิกให้ล้มหักให้ล้มนั่นเองครับ สามารถแปลได้หลากหลายครับภาษาใต้เรานะครับ ให้เข้ากับสถานการณ์ครับเตะเจาะขาไปครับทางด้านของอนุวัฒน์ เหยียบซ้ายมาก่อนครับ เลียมครับ เจาะลำตัวครับเลียม หมัดซ้ายเหยียบไปก่อนครับทางด้านของอนุวัฒน์ 1-2 ครับเลียมครับ เตะเจาะขาไปครับอนุวัฒน์ เน้นเจาะขาที่เดิมครับ แหมไม่เป็นเบาหวานก็ตัดขาได้ครับ จังหวะนี้ครับ หมัดขวาทำด้วยตัดขาอีกหนึ่งรอบครับ จากอนุวัฒน์ครับ เลียมพยายามเดินเข้าหาครับ ศอกครับเลียมครับ เจอแข้งขวาจากอนุวัฒน์ หมดยกที่1ครับ เอาละครับ ผ่านกันไปแล้วยกที่1นะครับ สำหรับท่านที่เข้ามาครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่อง Coach Cheir TV ครับ นี่คือสถิติของ Liam Harrison นะครับ ชนะมาแล้ว 54 ครับ แพ้ 6 เสมอ 2 ครับ ใน 54 ครั้งนี้ชนะน็อกมาถึง 35 ครั้งนะครับ เรียกว่าไม่ธรรมดาครับ แหม นี่ครับ และนี่คืออนุวัฒน์ แก้วสัมฤทธิ์ครับ ชนะ 70 แพ้ 23 เสมอ 4 ครับ โดยที่ 70 ครั้งนี้ชนะน็อกมาถึง 50 ครั้งครับ ไม่ธรรมดาเช่นกันครับ นั่นคือสถิติในตอนนั้นนะครับ นั่นคือสถิติในตอนนั้นนะครับ ก็เมื่อปี 2552 นะครับ หลายปีมาแล้วนะครับ นี่ Liam Harrison นี่ หน้าตายังดูดีอยู่เลยครับ มาดูภาพช้าของจังหวะที่1ครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยครับ ช่อง Coach Cheir TV ครับ กดติดตามนะครับ ช่อง Coach Cheir TV ครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปพากย์มวย ภาษาไทยสำเนียงใต้ครับ จาก Coach Cheir TV ครับ จังหวะนี้ครับขยับเดินเข้าหาครับ แข้งซ้ายมาครับ แล้วนี่ครับโดนพลิกเหมียแหม่ยักหงายกันเลยทีเดียวครับ พลิกเหมียเสียท่ากันเลยทีเดียวครับ จังหวะนี้ครับ เอาละครับมาครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปพากย์มวยร้อยๆจากเรานะครับ แหม่เสื้อ นี่มาครับนี่เสื้อสกรีนลายธงชาติไทยมาเลยครับ ทางด้านของพี่เลี้ยงอนุวัฒน์ แก้วสัมฤทธิ์ครับ ลูบน้ำนะครับแหม ไม่ใช่ให้น้ำไก่นะ <laughs> นี่ให้น้ำนักมวยนะครับ แซวครับแซวครับ นี่พี่เลี้ยงก็ติวเข้มนะครับ เอาละครับ มาดูกันต่อครับ ในยกที่2ครับ แต่นวมมาครับ อย่ามายับคืนครับยับซ้ายครับเตะจอขาครับจอแข้งเดิมครับทางด้านของอนุวัฒน์ครับหมัดซ้ายลำตัวครับซ้ายลำตัวแล้วอัดแล้วจอขาอีกครับอนุวัฒน์ซ้ายครับ เหลี่ยมก็ไม่เล้าๆครับ เตะจอขาครับอนุวัฒน์จังหวะนี้ เหลี่ยมขยับเดินเข้าหาครับคำไม่กรอัดลำตัวครับเจอจอขาคืนอีกแล้วครับ แหม่ครับเหยียบซ้ายแล้วเจาะขาแข้งเดิมครับแหม่ เอาละครับ ต่อให้ยางมันจะหนาสักแค่ไหนจะให้เป็นยางแบบเสริมใยเหล็กก็ตามครับโดนเจาะเยอะๆนี่มันต้องมีร่วงมีซึมบ้างแหละครับ แหม่ครับเอาเจาะคืนครับทางด้านของเหลี่ยมครับนี่ครับอัดแล้วก็เจาะขวาเหมือนเดิมครับ ตัดขาไปก่อนครับ หมัดขวาครับทางด้านของอนุวัฒน์ เหลี่ยมว่าอย่างไรดีครับเหลี่ยมครับเหลี่ยมก็ยังไม่ลกๆนะครับ ไม่ลกๆคือไม่ลนลานครับ เตะเจาะขาแข้งเดิมครับทางด้านของอนุวัฒน์ ยังไงดีครับจังหวะนี้เจาะขาอีกแล้วครับอนุวัฒน์ครับแหมหลายผางเหลือเกินครับ ไม่เจ็บไม่แสบให้มันรู้กันไปครับ เหลี่ยมครับยับขู่ไว้ก่อนครับเหลี่ยมครับ อนุวัฒน์เดินเข้าหาครับหมัดแล้วเจาะขาแข้งเดิมโอ้ยเกือบเสียหลักเกือบยักง่ายครับเกือบยักหงาย ระวังครับอย่าเล้าๆครับอย่าเล้าๆ ขยับเดินเข้าหาครับ ขู่ไว้ก่อนครับหมัดซ้ายหมัดซ้ายยับซ้ายครับเหลี่ยมครับ อนุวัฒน์เดินเข้าหายับซ้ายครับเตะเจาะขาแข้งเดิมครับ จังหวะนี้เจาะขาอีกแล้วครับแม่หมัดซ้ายครับ ก็คือมาเป็นชุดเลยครับหมัดซ้ายแล้วเจาะขาขวานะครับ นั่นคือคอมโบของอนุวัฒน์ครับ เหลี่ยมว่าอย่างไรดีครับเหลี่ยมครับเหลี่ยมยังมีกล้ากล้ากลัวกลัวครับเหลี่ยมครับ แหมไม่ชัดเจนครับเจอเจาะขาอีกแล้วครับจังหวะนี้ครับ เจาะขาคืนครับเจาะมาเจาะคืนไม่โกงครับ แม่เอายับมายับคูครับ ยับคูไปก่อนครับทางด้านของอนุวัฒน์ครับขยับเดินหาครับ หมัดแล้วเจาะขาแข้งเดิมอีกแล้วครับ ยับซ้ายครับ ยับซ้ายคืนเหมือนกันครับ ยับซ้ายครับอนุวัฒน์ เหลี่ยมว่าอย่างไรดีครับเหลี่ยมครับเหลี่ยมนิ่งเกินไปครับเหลี่ยมครับ ยับซ้ายคืนครับเหลี่ยมครับ หมัดขวาแล้วตามด้วยเจาะขาขวาครับเอาละครับ เจาะบ่อยเหลือเกินครับเจาะอีกแล้วครับแม่เหลี่ยมก็เข้ามารวมมันครับระวังครับ อย่าเลาๆแล้วกันครับจังหวะนี้ครับ ขยับเดินหาครับ ยับยับขู่ไว้ก่อนครับทางด้านของเหลี่ยมครับ อนุวัฒน์ต้องป้องกันตัวให้ดีครับเจาะขาแหม่ลูกนี้หลุดครับ ขยับเดินหาครับ หมัดซ้ายครับทางด้านของอนุวัฒน์ครับ ยับซ้ายครับอนุวัฒน์ หมัดขวาแล้วเจาะขาอีกแล้วครับ แม่นี่เจาะหลายแข้งเหลือเกินครับ เกิน10แข้งไปแล้วนะครับจังหวะนี้ครับหมัดขวาครับอนุวัฒน์ซ้ายอีกทีครับ หมัดขวาครับเจอขวาคืนจากเหลี่ยมครับระวังครับ อันตรายเหมือนกันครับเหลี่ยมครับ1 2 3แล้วเตะลำตัวครับเหลี่ยมเจอนี่ครับเจาะขาโอกลิ้งเป็นลูกขนุนเลยทีเดียวครับแม่กลิ้งลุนๆเลยครับเหลี่ยมครับแม่เสียหลักกรรมการไม่นับครับ เอาละครับร้อยครับร้อยครับจังหวะนี้ครับมาครับ เดินบทต่อครับหมัดซ้ายครับอนุวัฒน์ครับแม่เจอหมัดจากเหลี่ยมเหมือนกันระวังครับอย่าเล้าๆครับ เหยียบซ้ายครับอนุวัฒน์จังหวะนี้ถีบซ้ายหน้าครับอนุวัฒน์ เหลี่ยมว่าอย่างไรเจอหมัดขวาอุ้ยแลกหมัดกันครับจังหวะนี้หมดยกพอดีครับ เอาละครับเริ่มเดินเซเซนิดนึงครับทางด้านของเหลี่ยมครับ แม่ ต้องมาดูว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ไม่รู้ว่ายางอ่อนยางซึมยางรั่วแล้วหรือยังครับทางด้านของเหลี่ยมครับ แหมไม่ต้องขึ้นสถิติบ่อยก็ได้นะครับ แต่ขึ้นก็ขอบคุณแล้วกันครับ นี่ครับที่เมื่อก่อนเขาไม่ได้ให้เอาน้ำราดตัวนะครับ ที่เวทีที่ต่างประเทศนี่คือที่จาเมกานะครับให้เอาเป็นน้ำแข็งใส่ถุงนะฮะแล้วก็โปะเอานะครับ เพราะว่าที่ต่างประเทศเขาไม่มีถาดรองนะครับ แล้วก็ป้องกันลื่นด้วยนะครับ แข้งขวาครับนี่หมัด1 2นี่หมัดเขาอันตรายครับดูครับ นี่คือหมัดที่ใช้ชนะนักมวยไทยมาแล้วครับสำหรับทางด้านของ Liam Harrison ครับ แล้วดูครับนี่รวมหมัดเข้าใส่ครับแล้วเตะ ที่ต้นขาครับทางของเลียมครับเจอหมัดคืนแล้วเตะนี่ครับจังหวะกลิ้งครับแหม กลิ้งหลุนๆเป็นลูกขนุนเลยทีเดียวครับจังหวะนี้ พี่เลี้ยงก็ติวเข้มครับ บอกว่าอย่าได้เหลาๆแล้วกันครับ สำหรับท่านที่เข้ามาอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของเรานะครับ เอาละครับเรามาดูว่า ยกหน้านี้นะครับยกที่3ครับทางด้านของ Liam Harrison นี่ จะวางแผนรับมือยังไงครับ แล้วก็ต้องดูว่าทางด้านของอนุวัฒน์ แก้วสัมฤทธิ์ครับจะรักษาฟอร์ม ในยกที่2ได้ดีหรือเปล่าครับ Liam Harrison ครับเคยเอาชนะนะครับเมืองไทย PK แสนชัยนะครับ เรียกว่าชนะน็อกไปเลยครับ แล้วก็เคยเอาชนะมาลัยเพชรศศิประภาครับ แล้วก็เคยเอาชนะนะครับ ทางด้านของ มาครับดูดีกว่าครับ ยกที่3ครับจังหวะนี้ครับแหมมัวแต่หาประวัติอยู่นะครับเดี๋ยวไม่ได้พากย์มวยครับมาครับเตะจอขาครับ ทั้งคู่ครับเจอกันอีกครั้งหลังจากนี้นะครับหลังจากนี้นี่ทั้งคู่เจอกันอีกครั้งโดยที่อีกครั้งที่เจอกันนี้ก็เป็นทางด้านของเลียมเนี่ยชนะคะแนนไปนะครับแต่เรามาดูว่าวันนี้ครับทางด้านของอนุวัฒน์เขาชนะยังไงครับ เตะจอขาครับอนุวัฒน์ครับแหมเอาเลียมเริ่มมีอาการพลือโชคครับเอาเลียมครับเอายืนไม่อยู่ครับเลียมโอ้โหจังหวะนี้กรรมการต้องนับครับ นั่งเครงอยู่บนพื้นครับจะลุกไม่ขึ้นครับเอาเรียบร้อยกรรมการยุติการชกไปเลยครับแหมกระต่ายขาเดียวเรียบร้อยครับเลียมครับ โอ้โหยังบอกว่าจะสู้ไหวแต่กรรมการเห็นแล้วไม่ไหวครับจะสู้แบบกระต่ายขาเดียวหรืออย่างไรครับ โอ้โห เรียบร้อยเลยครับยางแตกครับแหมทนไม่ไหวครับเอาตากล้องเอาตากล้องตะแคง นี่ครับดูท่าทางไม่พอใจครับท่านนั้นของเลียมครับ โหแล้วดูครับยืนจะไม่อยู่ครับ ก็เป็นอนุวัฒน์ แก้วสัมฤทธิ์ที่ชนะไปครับ คือต้องบอกอีกครั้งนะครับว่าทั้งคู่นี้หลังจากนี้ก็คือไปเจอกันอีกนะครับก็เป็นนัดแก้มือนะครับโดยที่ทางด้านของเลียมเนี่ยเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปก็เป็นทางด้านของแบบว่าผัดกันชนะผัดกันแพ้คนละ1ครั้งนะครับ อนุวัฒน์นี่ชนะน็อกในครั้งนี้แล้วก็เลียมชนะคะแนนในครั้งต่อไปนะครับ มาดูอีกครั้งครับภาพช้าเพื่อความสะใจครับ ดูครับจังหวะนี้ครับ1 2 3อ๋อนี่ครับแล้วดูครับ นี่น่าจะเป็นตั้งแต่ของภาพของยกที่2ครับ ไม่ใช่ภาพของยกที่3นะครับ ดูครับยังยืนไม่ไหวเลยครับโอ้โหครับ แม่ครับกระเพกเลยทีเดียวครับคือเก็บอาการไม่อยู่เก็บทรงไม่ไหวแล้วครับจังหวะนี้ครับ โอ้โหต้องกระโดดกระต่ายขาเดียวครับแล้วก็ทางด้านของอนุวัฒน์ แก้วสัมฤทธิ์ก็มานะครับ แหม ดูอีกทีครับดูครับนี่ครับจังหวะเตะจอขาครับแล้วแหมเกือบเริ่มยืนไม่ไหวครับดูครับเริ่มออกอาการพลือโชครับแล้วไม่ไหวครับโอ้ลงไปนั่งเลยดีกว่าครับ แล้วโอ้โหน่าจะพูดบนว่าไม่ไหวแล้วครับแหมมีฟักแฟงด้วยครับเมื่อสักครู่มีฟักแฟงครับแหม โอ้โหยืนไม่ได้เลยครับเรียบร้อยเลยครับดูครับ แหมครับ โอ้โหครับ นี่ครับ โดนการเจาะยางของไทยเข้าไปครับแหมเรียบร้อยครับอ่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่อง Coach Cheir TV ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับกับช่องเราครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปจากเรานะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ